บัดนี้เป็นครั้งที่80ตรงกับวันที่29มกราคม2569้ารเ้าข้าพเจ้านายมรุสันทุขข,ขอเป่งวจรราจาสาธายพุทธมนต์ถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชาและเป็นอจริยบูชาได้องค์พระความปฏิเทตเจ้าองค์ปุสมเดจลุนหลวงปู่บุญเดชหลวงปู่ศิลาตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณีขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลายโปรดจงมานุโมดทานาในการสดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออนุภาพคุณพระรัตนตายครูบาอาจารย์และเทพเทวดาทั้งหลายโปรโดจงบรันรดาลให้จิตของข้าพเจ้าเป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยามนต์ต่อไปโปดสวดชุมนุมเทวดาสัมมันตาจักขาว่าเลสุอัตตาคัชนตุเทวตาสัทธรรมมุนิราชสุสนันตุสักขโมขทังสักเเกาเมจจะรูเปกิวิศิขระตาเตจันติคิวิมาเนที่เปรตเทจะขาเมตตัวนัะฆาเนฆะวัตุหิเคเต ภูมิมาจะยังตุเทวชลทลวิสเมยขกขทัพนาคาติทันตาสันติเกยังมุนิวราวจะนังสาทัโวเมสุนันตุธรรมสวรรณคาโลอะยมพัทันตาธรรมสวรรณคาโลอะยมพัทันตาธรรมสุวรรคาโลอะยมพัทันตาบทสวนักกาิทธิคาถานโมตัสสะะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนโมตัสสะะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ บทสดสัจจกิริยาคถาอนัติเมสระนังอัญญพุทโธเมสระนังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสะพทานัติเมสระนังอัญญธรรมโมเมสระนังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสติเมโหตุสะพทานัติเมสระนังอัญญสังโฆเมสระนังวังเอเตนะสัจจวัชเชนะโสทิเมโหตุสะพทาบทสดมหาการุณิกอนาธติอธิกาคถามหาการุณิกอนาธอทายาสสะพานินาง กุเลตวาปานะมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตังเอเตนะสัจจวัชเชนะมะหุตุสัพพุปัตตวามหากาลทโหหิตายัพพะปาังกุเลตวาปานะมีสัพพะปัตโตสัมโพธิมุตังเอเตนะสัจจวัชเชนะมะหุตุสัพพุปัตตวามหากาลทโหสุขายัพพะปาังเตวสัพตโตสัมโพธิมุตังเอเตนะสัจจวัชเชนะมะหุตุสัพ บทสวดมหาสมัยสวดเอวัเมสตังเอกังส ah so ัมยังพระควาสัเกสุวิหารติกะปิได้วัตัุสมัยมหาวัเนมหาตาภิกขุสังเขนัสสทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสตเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิทัศหิจะโลกะทาตุหิเทวตาเยปุเยนะสสนิปติตาหุติภวันตังทัศนาญาภิกขุสังขันธะอัตโขจะตุนังสุดกะสุทธาวาสกาจิกานังเทวานังเอตัตหงสียังโคพระควา ปัจเจศุภิหฐานตฏิกะปิรละวัตถุสมิงมหาวเนมหาตาภิกขุสังเขนัสทิงปัญจมัตเตหิภิกขุสตเตหิสภะเหวะอรหันเตหิทัาสหิจะโลกธาตุหิเทวตาเยพุยนะสนิปติตาหุติภควันตังทัศนายะภิกขุสังขันจะยานุนะกมยัมปิเยนะภควันเตนุปัสสังกมยามะอุปัสังกิมิตวะปะควัโตสังเกปเจกะคาถาภาสายามาติอะตะโคตตาเทวตายเยะทาปินามะภะละวะปุริโสสมัญจิตังวา Pahang basa raya basali tangwa pahang sammin jaya ewa mewa sutawa sesu tewe su antara hita Pahawa toh buddha toh patula hang su atakho ta tewa ta pahawan tang upewa te tawa e kaman ang Atang su e kaman tang hita ho e ka tewa ta pahawa toh sentake imam ka tang upasi Maha sammayo pavanat sammin tewa kaya sama hata Maha panghan imam tama sammyang kakita yewa apraji ta sangkanti อาตโคะเวลาเทวตตาพระวัตโตสันติเกอิมังคาทังอภัสิตัตระภิกขุสมาทังสุจิตังอัตโนอุชุกกรรมกังสุสาระทิวเนตานิขเหตวาอิงพิยานิรักขติปันธิตาติอาตโคะเวลาเทวตตาพระวัตโตสันติเกอิมังคาทังอภัสิเศตวะคีลังเศตวะปรีคังอินทัขีลังโอหะจัมมะเมชาเตจัลันติสุทาวิมาราจขุมาตาสุทันตาสุโสนาคาติ อติโคปลาเทวตามภควาโตสันติเกอิมังฆาตังอภัสยเยเกจิพุทธังสันนัคตตาเสนาเตขมิสันติอภัยยะภูมิงไปหาอยะมนุษสังเทหังเทวกายัางพริปภูแลสันติติอติโขภควาวิคุอมันเตศิเยภูเยนะภิกขเวทัสสุโลกะธาตุสุเทวตาสนิปติตาหุติตถฏฐาคตังทัศนายะภิกขุสังขัญจะเยปิเตภิกขเวอาให้งอติระมัฐานังอรหันตตอสัมมาสัมพุทธาเตสัศพิภควันตานังเอตัประวันเยวะเทวตา Sani Patita Ahe Sung Suyata Pimehang Ek Talahi Ye Pite Pikawe Pawee Santi Ana Khatamat Arahan Toh Sama Samput Tha Daesang Pih Pakawan Tanang Ek Tapa Ramai Yewa Tewa Ta Sani Patita Pawee Santi Seu Yata Pimehang Ek Talahi Ajikit Sami Pikawe Dewa Kaya Nang Namani Kittayi Sami Pikawe Dewa Kaya Nang Namani Tesit Sami Pikawe Dewa Kaya Nang Namani Tansuna Ta Saruka Manasikaro Tapa Sisami Ti วังพันเตติโคเตภิกขุพพะโคโตปัจัตโุสุพะาวเอตตะเทโวจ้าสิโลกมนุกัสสามิยสถานภูมานัสสัสสิตายสิตาคิลิขภะหลังบะหิตตตาสมะหิตาปุถุสีหวสัลลินาโรมหังสาพิสัมพนโอโอทาตมะนัสาสัทถาวิปัสสนาเวลาภโยปจัตสเตยตวะปนัยกัปิละวัตเวตตตองมันติจิสัทธาสัมภคสัสสเนลเต

โอทัศนาอภิกรมมมงคลนังมิติมนังอิจเตสราสสะหัสสะยะฆานันะตุวันนิโนอิทิมโตจิติมโตวะนะบวณโตยะสัสสินโนโอทัศนาอภิกรมมมงคลนังมิติมนังเวสัมิตาปัญจสตายากฆานันะตุวันนิโนอิทิมโตจิติมโตวะนะบวณโตยะสัสสินโนโอทัศนาอภิกรมมมงคลนังมิติมนังคุมิโลละชักให้โกเวปุลัสสานิเวสังพิโยนังสัสะสหัสสะงอยากฆานังปุจิรุปปสติคุมิโลละชักให้โกโสปะคัสสมิติมนังภูริมันจะทิสังราชาติปะ คันธพันธนางอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตะปิตัสสะภาวะโนันมามหาภพลาวิธิมันโตจุติมันโตวันวันโตยัสสสินโอมวัฒมะนาภิกกามุงิกขุนังสุนิติัะวันนางถ้าเกินันจะทีสังราชวิลุงโหตัปปะสาสติคุมพันธ์นังอธิปติมหาราชายัสสสิโสปุตตะปิตัสสะภาวะโนันมามหาภพลาวิธิมันโตจุติมันโตวันวันโตยัสสสินโอมวัฒมะนาภิกกามุงิกขุนังสุนิติังนนาปัจฉิมันจะทีสังราชาวิลุปะโคปะสะสตินาคะนางอธิปติมหาราชายัสสสสโ ุตตปิตาสภะวุโอินทนามหาพลาอทีิมันโตจิตมันโตวันโตยัสสิโนวุทมานาภิกกรมมงภิกขุนางสมิติังคงอุตตรันจติสังราชกุเวรตปัสสาติยาขานังอธิปติมหาราชายะสสิโสปุตปิตาสภะวอินทนามาหาพลาอทีิมันโตจิดมนโตวันโตยัสสิโนมุตมานาภิกมมงภิกขุนางสมิติังงุลิมัติสัตาลัทโทกนีนวิรหะโกปชิเมนะวิรุปะโกกุเวโรตัดังสัง จะตาโลเตมหาราชาสมันตาจตุโรทิสาทัทธะมานะอภัสสุวรรณเอกปิรวัตเวเตสังมัญญาวิโนทัสสอาคูนจะนิการสธรรมัยาขุเกนหุเวเกนหุวิขุจะวิภูโตสหันะต่โนูกามาเศธทศจะกินน้มันทุนิมันทุจับปนานทโอปะมันโยจะเทวสุตโตตมัตเตลิจิตัดสินโหนจะขันทภูนะโลลาชาเชโนตโพอาคูปัญจสิโคเจวะเต็มพหลุสุยยวัตชาสัเอเตจันเนยจะาชาโนขันทภาสหลาชุบิ โอทัศมนาภิกษุมุงภิกขุนางสมิติยงวันังอธาคุนาปะสะนาคาเวสาลัสหัตตาจักากมพลัสุตะราอาคุปายาคัสหัมจาลิภิยะมุนาตัตนาธะจะอาคุนาคาเยสัสสิโนเอราวัโนมหานาโคสุปะคัสสมิติวนังยยนาคาราเชสะหัตสาหะลันติทิปาทิชาปะกิวิสตัจคุเวหายสัตเตวะนจัชปัตตาจิตตาสปนาอิติเตสนามังอภยันตทานาคาราชานณมาสิสปันนตโตเขมมะมะกัสิพุทโธ สันหาหิวาจหิอุปวะหะยังตานาคาสุปันนาสารนัมกังสุภูตังชิตตาวิชิตรหัสเทนะสุภูตังอสุราสิตาภาตราวัสวัชเตยที่มันโตยัสิโนกาลกัญชามหาพิสมาสละทันเวขาสาเวปจิตติสติติจักรหันธ์ทนโมจิสหะสัตตันจัฟนิปุตานัง สัพเพเวโรจนะมากาสั้นในฮิตวาเพร่ออิงเส้นนางลาหุพัทธมุปะขมงสัมิโยธานิพัทธันเตภิภูนางสมิติมะนางอาโปจะเทวาปิวิจะเทโชวายโยตตตาขมงรุนนาวัลุนาเทวาสมโตจะยศสสสหะเมตตากรุณากายิกาอาคูเทวายศสสโนทัศเสตถะสทากายาสเพนั้นต่วันิโนเดี๋ยทีมันโตชุิมันโตวันนวันโตยศสสโนมดทุกงานวิกรมองค์ภุนางสมิติงว่นาง เวทโทจะเทวะสหาีจะสมาจะทุเวย์มาจันทสุปนิสาเทวาจันทมาคุปริกิตาสุริยสุปนิสาเทวาสุริสุริยมาโคภริกิตานักัดตานิปุริกิตวะอาโคมันทบลาหกาวสุหนังวาสวเสทโทสะโะปขับวุลินาโททัศเสตถัสธากยาสเพนานันตะวันิโนอทิมันโตจิตมันโตวันนวันโตยะสสิโนโอทรรมะนาภิกกามุงภิกขุนังสมิติมันังอา อาท้าคูสหพูเทวชินมะเกสิคานิวะอริทกาจะโลชาจะโอมาปุปานิภาสิโนวุนาสหธรรมะจะอจุตาจะเนชกาดุเลยาลุจิระอาคูอาคูวาสเวเนสิโนทศเสตตัสทากเยสาสเพนานตตวานิโนที่มันโตจุดเด่นมันโตวันน้อมันโตนิสัสิโนมุตุมะนะภิกษุโมกขุนังสัมพุทธนังสัมมานามหาสัมมานามนุสสามนุสสตมะกิทาปทุสิกาอาคูอาคูมโนปทุสิกาอาท้าคูฮะโยเทวเยะจะโลหิตวัสสิโนปะระคามหาปะระกาอาคูเทวเยะสัสิโน ทัศเสตถะสราคยาสเพนานตตวานิโนทิฏฐิมันโตชุติมันโตวันอวันโตยัสสัสิโนโอธัศมณะภิกกามุงภิกขุนังสมิติวนางสุการกลุมหาอนุนาอคุเวคณะสัสหะโอธารตะไครหะปามกหะอคุเทวะวิจขนาสถานมัตตาหะลักษะมิสิกาเจยัสสัสิโนทัศน์ในอย่างอาคาปิชุนโนโยทิสนาภิวัติทัศเสตถะสราคยาสเพนานตตวานิโนทิฏฐิมันโตชุติมันโตวันอวันโตยัสสัสิโนโอธัศมณะภิกกามุงภิกขุนังสมิติวนางเขมียาปุสิตายามากาตะจยัสโน สัมพิจตกาลามาเสถาโชตินามาจะอาสวานิมันนาลตินโนอาคูอาทาคุปะระเนมิตาทศเสเตเถรัสทากายาสาเพนานะตะวนินโนอ,อิทิมันโตชิติมัทวันอวันโต,นนตยัสสิโนโอทมานะอภิกรรมุสิกุนังสุนสิติมนังสัทเทเตเทวนิกายาสาเพนานะตะวนินโนนามันวะเยนะอาคันชุ่เยจันเยสะทิสะสหอะพุทธชาติมัคที่ลองโอคตินะมานาสวังทักเเมโมคตะลังนาข้างจันทังวัสิตาติตัง สุปรมาปรเมตโตจะปุตตะอิทิมาโตสหัสสนังกุมารุติโสจะโสกขคาสมิติมนังสหัสภัมมโนกานังมหาภัมมามิติตติอุปปันโนชุติมันโตภิสมะขเยโยยัสสิโสทัสเสถาอิสระอาคูปเจกวัสวัตติโนเตสันจะมัจโตอักาังลิโตปริวาลิโตเตจสเพอภิกันเตสินเทเทเวสปรมเกมารัสเสนาอภิกรรมิปัสสะกันหาสังมันติยังเอธะคันหาถัพันธาถระเกนะปันธมรมโต สมรตตาปฏิวัติธรรมะวมูจิตทัโกจินังอิติตธรมหาเสนกัญหาเสนอเปสยิปานิณาตะลมาหจัสรังกตวานาเพรวันยัตถะปวิศโกฐนะเมโถฐนะยันโตสวิจุโกตถาโสปตถาวติสังกุโตอาศัยงวเสตันจสรังวิญญาววกิตวานาจัคขมาตตตมัติจิตตธสวกแกศัสนีลเตมาลเสนาอภิคันตเดวิชนนาทพิขวโเดจะอัตตปัตกมุงสุตวะพุทธศาสนัวิตาลเคหิปัตกมุงในสังลมามปิอินเชยง อภเวิชิและสังฆมารเพยรติตายะสัตตินโนโมทติสหภูตเถหิสักกาเตชะเนสุตาเตอสวดจุลชัยยะปกรณ์นโมเมพุทธเตชะสารตะนาะธรรมิกาเตชะปะสิทธิปะสิทวานอรายะปรเมสุราสิทธิพมาจะอินทาจะจตุโลกาคัมพีลักขกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสัพพมัชยัยยะปะสิทธิภวันตุเตชัยยะชัยยะทัลนิทัลณิอุทธิอุทธินัทินัติชัยยะ ข้าคนละตนละนิสัยนิลายสายเสงนแมรุราชจพนนาตชีชัยะชัยะควมพีละโสงพีนาเคนทนาคีปีสัจจะูตทกาลีชัยะชัยะทุนิมิตาโรคีชัยยะชัยะสิงคีสุธาทานโมขะชาชัยะชัยะอุดุณนโมขะสาตาชัยะชัยะจำปาทินาคัคกุระคันโตชัยะชัยะขจจคนณตุลงสุกระผู้ชงสีหพยักขะทีปาชัยะชัยะอุดุณนโมขะยาตาชิตตาชิตตาเสนนาลีปุณะ สุธินาลดีชยยะชยสุขาสุขาชีวีชยะชยะธรนีตะเลสัาสุชยยชยะชยะธรณีสันติสัาชยชยมังคลาลัญยาพะวกเกชยยะชยยะวรุณนะเคชยยะชยะรักเสสุระผู้ชัเตชาชยะชยพเมทคณาชยะชยะราชาธิราชชายชยยะชยยะปทวิงสพังชยยชยอรหันตาปาเจกกะพุทธสาวชยยะชยยะมหสุโรหโรหดินเทวาชยยชยพมาสุรโคชยะชยยะ อาโควิลุนะโควิดูปะโคจันทิมาลวิอินทโทจะเวนะตยโยจะกุเวโลวัดุโนปิจะอภิวายโยจะปาชนโหกุมาโลทัตตโกอัตาะสะมหาเทวาสิทธิตาปะสอาทโยอิสิโนสาวกาสภาชยยะรามโมพระวันตุเตชยยะธรโมโอจะสังโฆจะทัสสะปารจะชยยะกังเอเตนะชยยะเตเชนะชยยะสธิพระวันตุเตเอเตนะพุทธเตเชนะโหตุเตชยยะมังคลัง ชายโยปิพุทธ oh ัสสะสิริมโตออยังมาลัสสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตายชายยะตถาภามคขณาเมหิสิโนชายโยปิพุทธัสสะสิริมโตออยังมาลัสสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตายชายยะตถาอินทขณาเมหิสิโนชายโยปิพุทธัสสะสิริมโตออยังมาลัสสจปาปิมโตปราชโยอุโคสยามโพธิมันเถปโมทิตายชายยะตถาเทวคณาเมหิสิโนชายโยปิพุทธัสสะสิริมโตออยังมาลัสสจปาปิมโต

เชยันโตุริยามูเสกานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยหหิชยัสุชายมังคะเลอปราชิตปันังเกสิเสัทวิโปคะเลอภิเสกสัพพุทธานังอัคคปโตปมโมติตุณหคตังสุมังคะังสุปันปตังสุโหติตังสพโนสุโมโหตจรสุยิทังพระมุจจะิสุปทากิณังกายกรรมังวจักรรมังปทาคิณังปทาคิณังมโนกรรมังปณิธิเตปัาคิณาปทากิณานิกัตวานะภัตตะเถปทากิเนเตอัะัทธาส สหาัพเพริยะติภิสุนันตุโพนโตเยเถวะสมิงคะเนอธิคตาทีขายุการสธานหุตุสุจิตาหุตุสัพพัธาลักขันตุสัพพัสตานังรักขันตุเชนะสาสนาญากาจิปัฒนาเตสังสัพเพปุเรนตุมันุราหยุตตะก,กาเลบุวัสันตุวัสังวาสาวาะราหะกาโลคาจุปัฏฐานเตสังนิวาเรนตุจะสัพพัธากายาสุขังจิตาสุขังอรหันตุยะทาอรหัง โทสวธรรมนิยามสุตังเอวเมสุตังเอกังสามัญพัควาสาวัติยังวิหารติเชตวเนอนากะเป็นที่กัสอาระเมตตถโคพัควาภิกขุอมันเตสิกภิกขวติพทานเตติเตภิกขุพัควาโตปจัตโสสงพัควาเอตถทวจ่าอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิตาวาสาธุธรรมมัทธิตตาธรรมนิยามตาสเปสังขารานิจเต ตังตถาคตโตอภิสัมพุชติอภิสเมติอภิสัมพุชิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวาลติวิภาจติอุตตานิกโรติสัพเพสังขาราอนิจจเติอุปาทาวาภิกขเวตถาคตานังอนุปาทาวาตถาคตานังทิฏฐาวะสาธาตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัพเพสังขาราทุกขาเต ต mate, ังฑฐานคตอภิสัมภุจติอภิสัมมติอภิสัมภูจิตวะภิสัมมตวะอจิกติเทเสติปัญญเปติปัตเปติวิวัตติวิภัชติอุตตานิกโรติสเพสังฆาราขะตุขะติอุปาทาวะทิขเวตถาคตานังอนุปาทาวะตถาคตานังทิตาวสาถัตตุธรรมะทิตตาธรรมนิยามตาสัเพธมาอนตตาติตังตถาคตโตปิสัมภุจติอภิสัมมณติอภิสัมภูจิตวะภิสัมมณตวะอจิกตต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 ติิิิิิิเเเเทสปปัญญวววภิ อุตันอกโรติสเพเธรมมานตติทรรมะวัวเจพะควาอัตมนาเตภิกูพัคกวตโตภาสิตังภิญานทงเตอสวดพระเตคะรัตตักคาทาแแลอติตังนานวาขเมยยะนปติกังเขอนาคตังบุคคลไม่ควรตังพิถึงสิ่งที่ลงไปแล้วด้วยอาลัยและไม่พึงพระองค์สิ่งที่ยังไม่มาถึงญาติติตามปะหีนันตังอัปปัตัญจะอนาคตังสิ่งเป็นอดีตก็ละไปแล้วสิ่งเป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุบันนั้นจะโยธามาตถาทัตถาวิปัสสติอสังหิลังอสังกุปังตังวิทามุนุพันลูหะเยผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นนั้นอย่างแจ่มแจ้งไม่งอนเงี้ยนคอนแคลนเขาขนพ่อขนอาการเช่นนั้นไว้อเชวกิจจะมาตบปังโขชัญญามรณังสุเวความเพียรเป็นกิจที่ต้องทำวันนี้ใครจะรูกความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังขรามเตนะมหาเสนนะมัจุนาเพราะการผักเพียนต่อมัจุราซึ่งมีเสนามากย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวัมิหาริมาตาปิงอโหรวตัมตันที่ตังตังเวพระเทกระโตติสันโตอจิกเตมุนีมุนีผู้สงบย่อมเก่าเรยกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้นไม่เกิดคราดทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แมเพียงราตรีเดียวก็น่าชมบทสดธรรมะสังเวปัจเวขณะแปลสพเพสังขานิจาสังขาือรงกาจิตใจและรูปธรรมนามธรรมทั้งทั้ทั้งทั้นทันไม่เงที่งทั้งเก้ดขั้นแล้วดับไปัีง้ง้ง สเพสังค่าลาทุกข่าสงคัญคือเรื่องกายจิตใจและระูปธรรมนามรรมทั้งหมดทั้งสิ้นมันเป็นทุกทนยกเพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไปสเพธั่มานณตาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้นไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ควรถือว่าเราว่าของเราว่าตัวว่าตนของเราทุกวันชีวิตตางชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืนทุกวันมรดน้นความตายเป็นของยั่งยืนอาวสังมัยาไม่ได้ตะพังอาเราจะพึงตายเป็นแท้ วัฒนปรริโยสาังเมชีวิตตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบชีวิตตังเมอนิจตังชีวิตของเราเป็นของไม่เทียมวัฒนังเมนิจตังความตายของเราเป็นของเทียงว่าตะควรที่จะสังเวกอย่างกายวยตเจรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานกัเวตวิญญาโนครั้นปาสจักวิญญาณชุดโธอันเขาทิ้งเสื่นวอธทิเศสสติจากรนทัพปัทวิงซึ่งแผ่นดินจะลิงเท่านังอีว่าลิงดังว่าท่อนไม้และท่อนเฟิน นิรัฐถังหาประโยชน์ไม่ได้อัน,นิจจาเวลสาสังหาสรสังหารทั้งนั้นไม่เที่ยงนอ,อุปาทเวฏธรรมิโนมีความเกิดขึ้นแล้วมีความส่อมไปเป็นธรรมดาอุปาจิตวานิรุจันติครามเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไปแต่สังอุปสมุสุโคความเข้าไปสงบระงับสังข,ขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่งสัพเพสตตามารนติจะตสัตทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่มะลสุจะมาิสเลที่ตาแล้วและกำลังจะตายตะเทวาหังมาริสามิเราก็จะตายอย่างนั้นเหมือนกันนะที่ไม่เอตนั้สามเสโย ความสงสัยในความตายนี่ย่อมไม่มีแก่เราเลยบทสดไม่ตายังกินจิยังกินจิก็สั่งกำมาสัพเพหิพัตเตหิกตังปุญญโนอัตโมทันโตสุนันโตหุโตเยเทวะสมิงถะเนอธิคตาธิคายทุกกาสตาหุนโตทุกกาสุขิตาหุนโตทุกคาอมุลจันโตมาตาปิตาสุขิตาหุนโตทุกคาอมุลจันโตสัพเพยาติกาสุขิตาหุนโตทุกคาอมุลจันโตสัพเพอญาติกาสุขิตาหุนโตทุกคาอมุลจันโต สเพปิสาสเพยะคกษ้าสเพเปตตาสุขิตาหุนตุทุกขะปมุญฉันโตสเพอาจาริยุปัจายะสุขิตาหุนตุทุกขะปมุญฉันโตสเพยนักขตาสุขิตาหุนตุทุกขะปมุญฉันโตสเพเทวาสุขิตาหุนตุทุกขะปมุญฉันโตสเพสามะตินังสมิจันโตวสวดบูชาหลวงปู่ทวดนโมพุทธิสัตว์อคติมายะอิติภควานโมพุทธิสัตว์อคติมายะอิติภควานโมพุทธิสัตว์อคติมายะอิติภควาปฏิทานะคาถา ยาเทวตาสันต no ิวิหารวาสินีทุกไปกัลเณวโพธิกัลเณตหิงตหิงตาธรรมธาเนนัพภวันตุโกชิตาส่องเทิงกัลโณเตถวิหารนมันทะเลเทสลาจะมัจจานวมกาจะพิฆวรสลามิกาทานปภติอุปัสการขมาจะเทสนิขามาจะอิสราสปานุคูตาสุกิตาพะวันตุเตชะลาภูชาเยปิจะอันทะสังภาวะสังเสริชาตาทัโบปปาดิกาลิยันกังธรรมวงกังปฏิจเตสะเพปิทุกขัสสะโกลนตุสังถยังธาตุจิลาสังนังธรมโมธรรมธาลาจะปุขาสังโฆโหตุสมะโควะอัถนิจะหิตายะจะ อัมเหรกคตุสัพเทโมสเพติธรรมจาริโนติงสัมปากุนยามะธรรมิอัิยปเวทิเตะปะสั่นอาหุต Get ุสเพติปานิโนพุทธศาสเนสัมมาทังปภเชันโตกาเลเทวุปวัสตุวติภวยาสตานังเสวะทางเนตุเมตนิงมาตาปิตาจะอัตตะชังนิจังรักขันติปุตตกังเอวังธรรมิเนราชโนประชังรักขันตุสัพพะธาเทวตาอุโยชนะคาถาทุกขปัตตาเจนิทุกขะพยาปัตตาเจนิพญาสุกปัตตาเจนิสุกกะหุตุสเพติปานิโน เอตตาวตาจะอเหิสัมพตังปุญญาสัมปตังสัพเพเทวานุโมทันตุสัพสัมปติสิทธิยาธนานัธันตุสัทธยาสีหลังรักขันตุสัพทาภาวนาพิตาตาโหตุขะัันตุเทวตาคตาสุมังคนคาถาโหตุสพังสมังขลังรักขันตุสัพเทวตาสัพพุทธานุภาเวนะโสที่โหตุนิลันตลังโหตุสพังสมังขลังรักขันตุสัพเทวตาสัพธมานุภาเวนะโสที่โหตุนิลันตลัง โอตุสพังสมังขลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังคาลุภาเวนะโสที่โอตุนิรันตะลังสัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกนันเจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะอระังมันธาวิสะพัสโสสัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกนันเจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะอระังมันธาวิสะพัสโสสัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกนันเจยังพลังอรหันตานันจะเตเชนะอระังมันธาวิสะพัสโสสัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกนันเจยังพลัง อรหันตานันจะไตเชนาระค่งพันธามิสัพพสโสสัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะไตเชนาระค่งพันธามิสัพพสโสสัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะไตเชนาระค่งพันธามิสัพพสโสสัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะไตเชนาระค่งพันธามิสัพพสโสสัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกานันจะยังพลังอรหันตานันจะไตเชนาระค่งพันธามิสัพพสโสสัพเพพุทธาพระรัตตาปเจกานันจะยังพลัง อรหัตนตานาตันจะเตเชนะระคั่งพันธามิสะพโซด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สะสวดสาธยายพระพุทธมนีข้าพเจ้าของน้มก้าวทิศตวันไปพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนาเจ,จ้าเศรษฐกิจพระบระมราชนีนาถพระบระมราช,นนา,รรา,ชนาน,นีพันปีหลวงผู้เสดส็จส,สออู่สวรรค์ข้าเลยขาอนิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นสัพพะเสดมงคลแก่ข้าพาเจ้าให้แข้วค่าปลอดภัยจากทุกโรคภัยอันตรายทั้งปวงให้มีแหล่งรายได้อันสจริมั่นคงเป็นสมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขอจะได้มีแก่ข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้ามีสมาธิติดั้งมั่นในพระทํรรมคำสอนแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าดํารงอยู่ในความดีงามตลอดการและนานอีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลายผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้โปรดประสิทธิประสาทพรน้อมส่งอนุภาพแห่งมงคลไปสู่วัตถุมงคลพระปิตาย,ยอดเศรษฐีทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาวรวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิ่งอมนหมดได้จัดสร้างขึ้น ให้เปลี่ยมด้วยพุทธ,ธานุภาพเทวานุภาพและฤทธ,ธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและอูชาทุกประการเทินสาธุ